บักงูเงี่ยว บักบวบงู หน่วยคือบักแตง หน้าคือบักบวบ กินสดก็ได้ ปลูกก็ง่าย ขายก็ดี พี่น้องเคยกินบ่ครับ ว่าสิพาพี่น้องไปสอนกบมาอ่อมใส่ ช่องกลับบ้านนา สวัสดีทุกท่านครับ ช่วงนี้ฝนตกเร่งใส่เบ็ดกบบ่ทันได้ถืกปานใด กบบ่ทันได้ลงหนอง ฝนยังตก อากาศยังเย็น กบหากินไปทั่ว แต่พวกเฮามีหมายเด็ดอยู่กลางป่าเห็ดทางไปแก่งตะนะ ถ้าพี่น้องมาหาเห็ดแถวแก่งตะนะ พี่น้องต้องเคยเห็นต้องเคยผ่านตาแน่นอน หนองนี่จะไปทางเขื่อนปากมูล มันจะเป็นทางโค้ง ก็จะมีป้อมอยู่ทางหน้า แล้วก็ย่างเข้าไปประมาณร้อยเมตร ก็สิเห็นหนองได้เลย หนองกบบ่แม่นสิเห็นง่ายๆนะครับ ถ้าเฮาสอนนำธรรมดาเฮายังบ่ค่อยได้กบเลย แต่ว่าหนองนี่ สามสี่ ตัวบ่ขาด ปีนี้ผมมาเร็วกว่าเก่า ผมอยากรู้ว่าช่วงนี้กบมันสิถืกบ่ มาตอนแรกๆพวกผมก็จะพากันย่างวนหนองก่อนให้กบมันโตนลงน้ำ สอนสี่ห้าบาทก็พากันพอครับ ได้เทื่อละตัวสองตัวก็ถือว่าไม้นี่บ่ผิดหวัง ถ้าอยากกินกบจับแยงย่างเล็งมาใส่เลย ไม้นี่ที่เด็ดครับ ปีนี้ปลาดุกน้อยก็หลาย กะปูน้อยก็หลาย พอดีแหละครับ อ่อมใส่กันไปเลย พอมีกบมีปูมีปลาแล้ว เฮาก็มาหาเตรียมอุปกรณ์ไปหาอ่อมกันเลยครับบัดนี้ ผมสิมาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่สวนแม่ผมนี่ล่ะครับ บักเขือบักถั่วข่าตะไคร้ขาดบ่ได้เลยครับ คือลูกโดด ผักอีตู่ก็บ่ทันได้ใหญ่ ช่วงนี้เห็ดออกหลาย เก็บไปใส่แกงเห็ดเบิดล่ะ ล้างให้สะอาดสะอาด ซอยมุ่นๆ ตำให้ละเอียด ใส่เกลือจักหน่อยครับ นำกบมาลอกหนัง สับพอส่ำหนึ่ง ตอนเฮากินมันจั่งได้รสชาติของกบแบบเต็มปากเต็มคำ ล้างปูให้สะอาด ติดไฟตั้งหม้อ คั่วให้เหลืองหอม อย่าเพิ่งใส่กบเด้อครับ คั่วเครื่องจนได้กลิ่นหอม นำกบลงใส่ คั่วไปเรื่อยๆจนแห้ง ใส่ปลาแดกไปสองทัพพี ตามด้วยผงชูรส คั่วให้แห้งอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อเฮาจะให้เครื่องและความนัวเข้าไปในเนื้อกบ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพี น้ำพอประมาณ ผมจะบ่ใส่น้ำหลายเด้อครับ เพราะว่าบวบมันจะมีน้ำอยู่ในหั้นอยู่แล้ว มันจะอุ้มน้ำ รอจนสุกดี ถึงเวลาพระเอกของเฮาออกโรงแล้วครับ บวบงูหรือแตงงู บ้านผมเอิ้นบักงูเงี่ยวเนาะครับ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอิหยังครับ ซอยคอมเมนต์บอกเฮาแหน่ครับ ใส่กะปูน้อยปิดฝาไว้คราวหนึ่ง เติมผักตามใจชอบตามใจมักเลย ตบท้ายส่งกลิ่นด้วยผักคุณตู่ หว่านลูกโดดลงไป เพิ่มความเผ็ดแบบเนียนๆ อ่อมกบใส่บักเงี้ยวงูเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่ง รสชาติเพิ่นสิคือบักแตง แต่ว่าทางนอกสิกรอบคือบักบวบครับ พี่น้องเอาบักเงี้ยวงูไปเฮ็ดหยังกินแหน่ครับ ซอยคอมเมนต์บอกเฮาแหน่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ มื้อนี้แซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกลับบ้านนาแหน่ สวัสดีครับ